<coughs> สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ นี่ก็เป็น คลิปวิดีโอนะครับเนื่องจากเกิดปัญหาการถ่ายทอดสดเนาะ ก็เลยเป็นคลิปวิดีโอการติวนะครับ ที่จะสอบในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นข้อสอบนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นปรนัยเนาะ20 ข้อแล้วก็มีอัตนัยคือข้อเขียน2ข้อนะครับวันนี้ก็คือครูจะทบทวนนะครับใน part ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการสอบในวันพรุ่งนี้ นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับเด็กนักเรียนม.6 ในวิชารายคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนี้ นะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็เดี๋ยวครูจะลงคลิป ใน YouTube ไว้ให้นะครับ เริ่มแรกเลยครับ เริ่มเรื่องเป็นอย่างนี้ครับโดยปกติแล้วใช่ไหมครับเราจะเรียนกันทั้งหมด3เรื่องหลักๆนะครับลิมิตความต่อเนื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันครับแล้วก็ เป็นปริพันธ์ของฟังก์ชันหรือ integrate ของเรานั่นเองนะครับแต่ในการออกข้อสอบครั้งนี้นะครับเราจะบีบนะครับเป็นแค่2เรื่องเท่านั้นก็คือในเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับแล้วก็ ปริพันธ์นะครับมาลองดูกันเริ่มเรื่องอย่างนี้ครับเด็กๆโดยปกติแล้วใช่ไหมครับ อนุพันธ์เนี่ย อนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ยนะครับขึ้นชื่อว่าอนุพันธ์นะครับถ้าชื่อภาษาอังกฤษของมันเนี่ยก็คือ differential ถูกต้องไหมครับ diff เนี่ย different เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงความแตกต่างถูกต้องไหมครับมีการความแตกต่างเกิดขึ้น นะครับทีเนี้ย ใน part แรกนะครับให้เด็กๆเนี่ยลองแยกอย่างนี้ก่อนครับคำว่า อัตรา การเปลี่ยนแปลง ครับ เฉลี่ย ฟังดีนะครับ กับคำว่า อัตรา การเปลี่ยนแปลง เฉยๆหรือวงเล็บเนี่ยถ้าเขาไม่พูดเฉยๆคือขณะใดขณะหนึ่ง นะครับซึ่งสองคำนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างกันครับคืออย่างนี้ครับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ย มันคือ หาความแตกต่างของฟังก์ชันนั้นแล้วหารออกถูกต้องไหมครับมันก็เลยกลายเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยซึ่งไฮไลท์อยู่ที่คำว่าเฉลี่ยครับ ถ้าหากพบว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยเนี่ย เราจะใช้ FB ครับลบ FA ส่วนด้วย B ลบ A พูดง่ายๆคือเราจะไม่ต้องทำการดิฟเพราะเรารู้ช่วงของการเปลี่ยนแปลงชัดเจนคือช่วง A ถึง B ถูกต้องไหมถ้าเรารู้ช่วงของการเฉลี่ยเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมีช่วงชัดเจนนะครับเราไม่ต้องดิฟถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดข้อ2เนี่ยเขาบอกอัตราการเปลี่ยนแปลงณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยมันเป็นการที่ หาอัตราการเปลี่ยนแปลงณจุด นึกออกไหมครับพอเป็นณจุดเนี่ยเราช่วงของเรามันน้อยมากมันเล็กมากพอมันเล็กมากเปรียบได้กับอะไรครับ การ take limit เข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราลองเข้าใจตัวฟังก์ชันก่อนเนาะว่ามันคือระยะระหว่าง FB ลบ FA ถูกต้องปะ แล้วก็เอาระยะ B ลบ A นั่นหมายความว่า สูตรของอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆอ่ะ มันก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ระยะคือ f x บวก h ถูกปะลบ fx ส่วนด้วยอะไร h ครับถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วเขาก็ take limit ใช่ปะ take limit อะไร h เข้าใกล้ศูนย์นี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆหรือขณะใดขณะหนึ่งซึ่งสงสัยไหมว่าทำไมตอนเฉลี่ย เนี่ย ทำไมตอนเฉลี่ยมันถึง เป็น b ลบ a ได้ ทำไมเฉลี่ยถึงเป็น b ลบ a ได้ก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าเราเห็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงชัดเจนถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆเนี่ยมันก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือ ถ้าเราสังเกตเนาะเราจะหยิบอะไรมาลบอะไร b ลบ a เห็นป่ะเลยได้ข้างล่าง เช่นเดียวกันครับเราก็จะเอา x บวก h ลบ x เหมือนกันจึงได้แค่ h เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย สิ่งแรกนิยามของการดิฟเลยครับมันจึงเริ่มที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราเป็นนิยามของการดิฟเลยนะครับ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วน h นะครับนี่คือนิยามทีนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปร่างไปได้มันอาจจะเปลี่ยนรูปร่างไปได้มันไม่จำเป็นจะต้อง x บวก h ลบ f(x) แล้วก็ส่วน h ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจครับว่าตัว h ข้างล่างเกิดจากอะไรเกิดจากเอา x บวก h เนี่ยมาลบ x นั่นเองจึงเหลือแค่ h ตัวเดียวเห็นปะเพราะสูตรด้านบนมันสอดคล้องกันเห็นไหมครับเรามี fb เรามี fa เราจึงเอา b ลบ a ไงครับนี่เหมือนกันครับเรามี fx บวก h ลบ fx เราจึงเหลือ h ไงครับเพราะเราเอามาลบกันเห็นไหม นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าโจทย์เปลี่ยนแปลงอะไรไปก็จะต้องเข้าใจใน concept นี้ให้ได้ โอเคนะครับ ในเรื่องแรกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เนาะ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับแยกให้ออกถ้าเฉลี่ยต้องทำอะไร เราไม่ต้อง diff เราแทนค่าช่วงนั้นๆได้เลยถูกต้องไหมครับแล้วคิดเลขออกมา แต่ถ้ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆแล้วเขาจะสั่งครับคำสั่งแรกๆเลยคือเขาจะทำเทียบกับอะไรเขาจะเปลี่ยนแปลงเนี้ยเทียบกับอะไร นะครับซึ่ง ก็สื่อสารไปบางส่วนแล้วนะครับเวลาเราเทียบเนี่ยสมมุตินะครับ ด้วยความที่มันเป็นข้อช้อยเนี่ยผมก็จะบอกวิธีแนวความคิดที่ไม่ต้องทำแบบ ยืดยาวนะครับก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยพอเรารู้ว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆเนี่ยพูดง่ายๆคือเราสามารถ diff ฟังก์ชันนั้นได้เลยถูกต้องไหมครับ อารมณ์มันประมาณว่า เราอยากเห็นอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของ พื้นที่วงกลมนะครับพื้นที่วงกลมเนาะเมื่อเทียบกับอะไร เมื่อเทียบกับรัศมีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แอบรู้แล้วถูกต้องป่าวว่าพื้นที่วงกลมมันคือพาย r กำลังสองนั้นพอแอบ diff ปุ๊บเราจะได้อะไร2พาย r นั่นเองถูกต้องไหมครับแล้วเขาอยากรู้ค่าเป็นเท่าไหร่ก็ แทน r เข้าไปทุกอย่างก็จบเห็นไหมอันนี้คือง่ายเลยถูกต้องไหมครับเนาะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยที่พูดไปอยู่เมื่อสักครู่นี้ทำได้ 3-4 ข้อแล้วนะครับ นะ ส่วนต่อไปนี่คือนิยามของการอนุพันธ์ถูกต้องไหม เข้าใจลึกซึ้งตรงนี้หนูทำได้แล้วลูกหนูทำได้แล้วจุดนี้นะ 3-4 ข้อมาแล้ว โอเคป่ะ นะดังนั้นเนี่ย part ต่อไปพอนักคณิตศาสตร์บอกว่าเฮ้ยการใช้นิยามเนี่ยมันยืดยาวเว้ยเราก็มีการใช้สูตรการหาอนุพันธ์เกิดขึ้นถูกไหมพอใช้สูตรการหาอนุพันธ์เกิดขึ้นทำไงครับ มันก็มีสูตรและสมบัติต่างๆเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งสูตรการหาอนุพันธ์เนี่ย พูดทวนซ้ำอีกครั้งเนี่ยมีไม่เยอะครับก็คือ1เลยเรา diff ค่าคงที่ครับค่าคงที่ c นะให้ c เป็นค่าคงที่ละกัน ค่าคงที่เนาะถ้าเรา diff c ย่อมได้0เสมอถูกต้องไหมครับนี่ข้อที่1เลยถูกต้องไหมครับแล้วก็ข้อที่2สำคัญมากๆคืออะไรครับ diff x กำลัง n ครับได้ nx กำลัง n ลบ1นั่นเองก็คือ สอนง่ายๆที่ให้พูดท่องกันอยู่เป็นประจำคืออะไรครับ ตบหน้ากำลังลด1ถูกต้องครับตบหน้าเข้าให้เลยครับกำลัง ลบ1ถูกต้องครับตบหน้ากำลังลด1เนาะอ่ะต่อมาข้อ3ครับข้อ3เนี่ย diff สามารถอะไรนะ กระจายการบวกลบได้ การบวกกับการลบได้นั่นเอง diff สามารถกระจายเข้าไปได้ถูกไหมครับ นะและเนื่องจาก diff กระจายเข้าบวกลบได้นั่นหมายความว่า diff ไม่สามารถกระจายเข้าไปในการคูณและการหารได้นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีสูตรต่างหากของมันออกมาครับก็คือ diff ผลคูณก่อน u กับ v สมมติมี u กับ v คูณกันนะครับ diff ผลคูณผมก็มักจะให้ท่องว่า หน้า diff หลังครับ บวกหลังแล้วก็ diff หน้านั่นเองนี่คือ diff ผลคูณนะครับโอเค ต่อมานะครับเราเรียกมันว่า diff ผลหารนะครับก็ u ส่วน v เนาะ diff ผลหารเราท่องว่าอะไรกันบ้างเอ่ยก็ล่าง diff บนนะครับลบบน diff ล่างนะครับแล้วก็ส่วนด้วยล่างกำลังสองนั่นเอง นะครับฝึกใช้งานให้คล่องเน้นย้ำมากๆ2ตัวนี้นะครับเน้นย้ำมากๆนะครับซึ่ง จริงๆแล้วตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5เนี่ยก็คือใช้งานแทบทั้งหมดนะครับในการหาอนุพันธ์นะครับในแต่ละข้อเนี่ยเราก็ต้องใช้งานมันให้เป็นนะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีสมบัติแทรกซ้อนบางอย่างยกตัวอย่างเช่น นะครับ สมมติผมมีฟังก์ชันหน้าตาน่ารักอยู่ตัวหนึ่งเนาะ y เท่ากับ1ส่วน root x อย่างเงี้ยบวกรากที่3ของ x เงี้ย นึกออกปะแล้วเขาต้องการ y prime ก็คือ y diff อย่างเงี้ยครับมีค่าเท่าไหร่อ่ะ โดยปกติแล้วเราก็ใช้วิธี